สาธุไม่รู้จะขอกาอะไรละก็ขอกับต้นไม้แล้วกัน ขอให้ลูกเจอคนดีๆนะคะ ที่เป็นเซลล์ดีๆ จะออกรถกับเขาเนี่ย ขอให้ได้ของแถมเยอะๆ ส่วนลดเยอะๆ มันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้ไหมเจ้าคะ ขอให้ลูกอย่าโดนแบบ ย้ำแมวเลย สาธุ สาธุต้นไม้เจ้าค่ะ ขอเถอะเจ้าค่ะ
เอ้ยลูกเอ้ยเดือดร้อนอยู่สินะ อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้เซลล์สวยๆหล่อๆ เดี๋ยวเจ้าแม่จะจัดให้นะลูกเอ้ย
อยู่ก็มีลมพัด ใช่เลย ไปแล้ว ไปซื้อรถกันนะจ๊ะ นี่นะเมื่อวานนี้นะ ฉันไปขอต้นไม้ ฉันจะไปออกรถเธอรู้ไหม
อืม
ฉันขอว่าอะไร ฉันขอให้เจอเซลล์สวยๆ น่ารักน่ารักให้ส่วนลดฉันเยอะๆ ของแถมเยอะ
แล้วเขาให้อะไรพี่ออยมั่งอ่ะ
ๆ เนี่ยดูสิเธอเขาให้ส่วนลดฉันมาสองแสน
ไหนดูซิ ไหนดูค่างวดซิ
นี่นะ เดี๋ยวเขาให้ของอันนี้ด้วยนะ ของแต่งเพียบเลยเห็นไหมตั้งสิบแปดรายการนะเธอ
เออ โห
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วเขาบอก
เอ๊ะ พี่ออยทำไมแต่ค่างวดทำไมแพงอยู่เลยอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
พี่ออยโดนผีหลอกแน่ๆเลย
จริงเหรอ
จริง
ถึงผีจะหลอกแต่ที่ไทยธาดาเราไม่หลอกนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ พบกันที่โรบินสันปราจีนบุรีนะครับ เราจัดหนักจัดเต็มนะครับ ของของแถมและส่วนลดต่างๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกรุ่นนะครับ รับคูปองน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาท
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.